เรื่องนี้ยังคน รถแต่ข้างหน้านะส่งอะไรครับ แอบภาพสดข้างหลัง
เออ เมืองจัดแก้วะ
อันนี้หยุดงานครับฝนตก
ช่างเครื่องครับนาชิวเลยครับ
เอาไม่มีอะไรติดกระจกวะ
ฮะบ่มีบ่มี
ใช่
มือนี่
ซุปเปอร์นลงแล้ว
มือนี่ไอมาสี่คนครับสี่คนสี่คนไอมาสี่คนเหรอ <laughs> หกแปด แปดสิบหก สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่น้องชาว YouTube ครับร้อยสิบสองคนดูครับผม
สวัสดีพี่น้องชาวเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กนี่แหละ
<laughs> YouTube YouTube
ทูบเหรอ
โอ้น้ำเต็มเลยไหม ว้า ร้อยยี่สิบสองคนดูครับผม สวัสดีครับ
ครับผม
เอาสวัสดีให้เนี่ย
นะ
เจจินผมอ่านประท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกครับผม ก็น้ำเต็มรถเลยตรงนี้
สวัสดีคนดู หนึ่งพันสี่ร้อยคนครับ
ไวโพด
ดูชายใหญ่เขาพาไปไหนครับวันนี้เอาเทเลอร์ไปครับ ยังไม่ติดทาง
ในขวดตรงไหน
สวัสดีชายใหญ่ไปไหนกัน เนี่ยนี่มันที่ของใคร
เราสต็อกไว้ครับ
พี่กับนัน
นี่
ครับ
โอ้ได้ดินอย่างหลายเลยเนาะ
เอาสต็อกไว้
สต็อกไว้ฟรีป่ะ
บอฟี่แล้ว
ซื้อป่ะ
ขายนี่ พวกมาเฮ็ดนี่นะเอามาสต็อกไว้
อ๋อ อ่า แต่ขายถูกๆกันป่ะ
ก็ถูกแล้ว เต็มพิกัดเต็มอัตรา
จริงป่ะ
ครับผม
อู้
หกล้อ
บัดนี้เขาตักขายเท่าไหร่บัดนี้
หกล้อ หกล้อ
เที่ยวเท่าไหร่
ไม่แน่ใจนะว่าหกล้อ
นั่นนะ อ่าผมหล่อเถอะ
สวัสดีครับไปยายน้องพรมาบ่นอ บ่แมน
ดูบุญไง
วิ่งอะไรนะยังคลุก
หนองซัก นอกนอก
เดี๋ยวนี้มันจะค่อยนี่
สวัสดีครับพิสวิตซีนา เดี๋ยวให้ลุ้นครับว่าไปเอาอะไรครับไม่บอกครับ ยังไม่บอก
คันซื้อมันใส่ได้แล้วขาใช้ก็ต้องใส่แล้ว
มันก็จะสั่นๆหน่อยเด้อ
ติดทุกคันไปเลยขับตรงไหนตั้งตรงนั้นนะ
กระเตื้อเฮ็บหน่อย
อยากไปแล้วบอก
เออ
จัดเปิดเรามีได้อุปกรณ์เซเว่นเรา โอ้เนี่ยไปเลย
มีจบอ่ะ
ก่อนให้ใส่ได้เมื่อไหร่นี่
มาช้าเดี๋ยวใส่ได้หรือ
ฮะ
ไปเอารถไถ
ใส่ได้
โอ้ขึ้นรู้วะ โอ้ ไล่สดมาสักกี้เด้ เขารู้แล้ว อยากกินก๋วยเตี๋ยวก็มาสิพี่
อ่
กลับมา
มาเลย
า
กลับมาสิครับ
เขาใส่ใจเลยเด้ก๋วยเตี๋ยวนี่
ใส่ขนมเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวนี่บ้านแตกแรกทานมาหลายแล้วนะคะ
ดูคลิปมาแล้ว
ตัวตกเป็นบางที่ทุกคน
ใส่ใจด้วยนะคะ
เหลือปล่อยมาเหลือ เปียก
นะ
บ่เปียกดอก
โอ้ย
มันมาป่ะ
บีบเตะไล่มาสิ
จะได้มา
ก็แต่ เอฟ ซี บอก
ต้องฝากจะแกะไปจะแกะเคยไปยัง
ได้
กินก๋วยเตี๋ยวนมโตอ่ะ
อย่างครับ
โอ้ เอาจังแกะไปคุยหน่อย
จะแกะไปต้องให้เขาก่อนแต่ว่า
ทางแกะไปแม่ค้าก็ไม่มีขายแล้วครับ บอกกลับมาด้วย
ความเย็น
เอากลับมาด้วยวะ
แม่นะเนาะ
อันนี้ก็บลบออกจากเทือเนาะสีนี่ จงไว้เนี่ย
ของนอกเนี่ยรถใหม่เนี่ย
ฮะ
ใหม่สิครับ
ไม่ตลอดการ
แค่เขียนแค่นี้ก็ว่ารถนอกเลยนะ โอ้ยเดี๋ยวเราไปหาเขียนใส่กระจกรถเรา
เกาหลี
เอากับอูครับกับอู
มันติดไหลผ่านยกล่องหมดเลย
ผ่านยกล่อง ผ่านไถกับบ้านลายขี่ไก่
มีหมดอ่ะเอากระพุ้ด
ว้า มันอยู่ตรงไหน
จะถึงแล้วเนี่ย
ถึงไงโน่นไหมปั๊มพีทีไหม
ไม่ถึง
เลยไปนี่ไปนี่ ยังไม่บันสิงเพิ่งจะหลุดป้ายบันสิงเข้าเขตบันสิง
กี่ไร่สวนมัน
ตรงนี้มีเกือบร้อยไร่อะ
โอ้ ทีเดียวนะ
มันเป็นละสี่สิบห้าสิบสามสิบ สี่
อ่า
ห้าสิบ สามสิบแปดสิบ ร้อย
เช่าเขายังไง
ไร่ละพันห้า
โอ้ ไร่ละพันห้า
ร้อยไร่ก็แสนห้า
อ่า
ผ่อนมันได้ห้าหมื่น แสนหนึ่งเอามา หางานทำใช่ครับ
<laughs> มันเน่าหมดบ่
ขายตั้งแต่เป็นแสนเลย
ว่าไม่น่าได้กินมามาก่อนกับเพื่อนเลย
นะ
ผลมาก่อนกับเพื่อนเลยทีนี้ข้าวออกงาม
สวัสดีครับ สอดรู้สอดเห็น Channel
นี่เด็กส่วนมันของเสร็จ
ฮะ
นี่เนี่ยขวาข้าวอยู่ข้างในก็มี
อะไร
นี่ส่วนมัน
สวนมันนะ อู้ กูเช่าที่ดีๆเดี๋ยวติดทางเลยนะ
ติดทางไม่ได้ติดทางหมดเลย แปลงนี้ประมาณสี่ห้าสิบไร่
หอมข้าว
เจ้าของเขาเป็นใคร
เจ๊กในตลาดเนี่ย
สวยเน็ก
อ๋อ
เจ๊กหน่อย
เจ๊กในตลาด เออ
เอาเอา
เอาละบรรยากาศแบบนี้ น่านอน
ไม่ปิดประตูไว้ฟอง
อ้าว
อยู่ไหม
ทำไมล่ะบัดนี้
ล็อกอีก
ฮะ
ล็อกอีก
นั่นบอก
ล็อกอีก
อืม
เอา
ไม่ได้โทรหาเขาติ
ลงก่อนว่ารถลัง
ไม่ได้
ฮะ ไม่ได้โทรหาเขาบ่
ไม่ได้สู้เลย
ติดบ่นี่ติดบ่นี่
จมบุกเลยเหมาะเลยเนาะ
มีเบอร์เขาบ่ล่ะ เข้าทางนู้นก็ได้นู่นน่ะ
เอาได้ไหม
อืม
รถไถขับออกมาก็ได้ แล้วแต่ก็มี
แม่รถไถอยู่ไหน
อยู่ข้างใน นู่นในตุกตุกอยู่เดือมๆเลย
อ๋อ นิยมไทย เอารถไถครับอยู่นู่นอยู่นู่น
บ้านใครเขาคือ
อยู่ข้างในนะ นี่ครับรถไถออกตรงนี้ก็ได้นี่ไง ตรงนี้ไหม ฝนตก ถอยตูดแย่ไปตรงนั้นเลยใช่ไหม นั่นน่ะ นี่ตรงนี้นะหน้าเสาไฟเนี่ย ข้างๆนี่ไหม
แล้วตูดใหญ่ไว้วางสะพานลงไหม
ถอยตูดแย่ก็เอาบันไดลงเลย ขึ้นตรงนั้นเลย พี่ตุ๊กขับกลับบ่
ครับ
ฮะ
ครับครับเนี้ย
คือเอาคืนไปเลย
วันนี้อุปกรณ์รถไถตั้งเยอะเลย
ฮะ
อุปกรณ์รถไถอีก
โอ้จะเอาไปยังไงเนี่ย เอาผานมาด้วยบ่
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ดูจังช่างเกะปากหมาอยู่นี่ นี่ ช่างเกะปากหมา
นี่แหละครับคนขับสินเจริญแล้วครับ
นี่แหละ ใครว่าไปเกี่ยวแถวไหนนะ เขาไล่หนี้แล้วนะ
ไม่นี่นะครับสุรินทร์ชอบ
สรินชอบ
ครับ
ดันอย่างเดียว
ครับ
ถ้าเกี่ยวช้าข้าวมันจะร่วง
ล่วงแน่นอน
<coughs> ชำนินี่มันเลี้ยวไปตรงไหน
ตรงไป
หึ
ตรงไปเลยครับ
ไอเลยปั๊มเชลไปใช่ไหม
เลยปั๊มเชลเลยวันสิ่งไปตรงปั๊มเชลปั๊มพีทีเลยไปตรงไปเลย
ตรงไปเลย
ครับจะไปถึงตัวชำนิเลย เข้าไปเลยในชำนิเลย
อ๋อ ช่างแกะเกี่ยวดิน <laughs> ฉายาใหม่ ฉายาใหม่ช่างแกะเกี่ยวดิน
ได้ไหมนะ ห้องบ้านนี่นั่งนี่ของใครเดี๋ยว
นิยมไทย
นิยม นิยมไทย เล่าวะ สมัยก่อนนะนิยมไทย
จะเดินไปดูอะไรทำไมไม่ถอยรถใหญ่ไปเลย
แซ่บ เดินมาดูโอ้แถวนี้
ฮะ
ยาก
ฮะ
ยากเหยียบอะไรนิดหน่อยนิดหน่อยรั้วเริ่มไม่ปิดมาอะไรโทรไปบอกกัน
ยากอะไร เหรอ
ครับ
ก็มันล้มอยู่แล้วนั่นน่ะ
โอ้ยขนาดนั้นต้องซื้อหลักซื้ออะไรมา
นี่
ใส่ให้เขาสามสี่ต้น
โอ้ ชายใหญ่ตอนไหนจะต่อหางคัน เอส เจ็ดร้อยสิบสองล้อ ไม่รู้ครับ ดินด่วนออกมาหรือยัง ใครรู้บ้างดินด่วนเอาน้องมะนาวออกมาหรือยัง ฮะ รู้ไหมรู้ไหม
โอ้มาตั้งนานเพิ่งจะเห่า
เออ
นะ
ไงล่ะ
เพิ่งจะเห็นรถก็
ใช่ใหญ่เดินไปไม่ใช่หมากัดมันเลยวะ พูนคนอยู่รถไถนนมึงมายืนเห่าอะไรตรงนี้ โอ้ยบักหมานี่ กินข้าวอยู่ครับ อ๋อกินข้าวอยู่ไหน เสียวุฒิกินข้าวอยู่ที่ไหน
อยู่ร้านเตี๋ยวครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวนมโตบ่ สวัสดีคนดูห้าร้อยสามสิบเก้าคนโอ้ คนก็ดูหลายแถววะซองนี้ไหม อยู่บ้าน ดินด่วนกำลังออกจาก นี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวปิดอ๋อ
สืบแล้ว
เอาทำไมรู้ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวปิด
แสดงว่าสืบแล้ว
ฮะ
แสดงว่าสืบแล้วเนี่ย
แสดงว่าดินด่วนไปใช่ไหม
น่าจะ
น่าจะออกไปจากอู่ช่วงเช้าใช่ไหม
ใช่จัดแกะไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
แล้วแล้ว
ช่างแกะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันช่างแกะยังไม่เคยไปไม่ใช่เหรอ
เออ อ๋อ วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันนี้วัน พฤหัส
เอาทำไมปิดล่ะ พี่เก่ง เอ้ย ผมถามว่าเอาไอ้สเปรย์ สาม เอ็ม ผมติดรถไปด้วยบ่ เงียบเลยอุตส่าห์ถามหาในไลฟ์สดไหม พี่เห็นสเปรย์ สาม เอ็ม ผมไหม มันหาย ฮะเอาไปด้วย จำพ่อเลยไหม ให้จานออดหาจนไม่เห็นเลย <laughs> ติดรถมา อ๋อสอบถามใน เฟซบุ๊ก
แล้วลูกพี่อยู่ทางไหนครับ
ว้าย
แล้วลูกพี่ขึ้นไปบนตุ๊กๆนะ
นายชายใหญ่ไปทางไหน
ฝนก็ตก
ฝนก็ตกพรำพรำ มาลงหรอก สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีคนดูสามหกร้อยสามสิบหกคน
คือไวเลย
ฮะ
คือไวเลย
โอ้ขอดูอ่ะ คนไม่มีอะไรดูหรอกวันนี้น่ะ
แม่ฝนตก
ถ้าเบิ่งแต่ไลฟ์สดนั่นแหละ พี่เก่งผมอาบน้ำก่อนเด้อเดี๋ยวมาครับอู้ อาบยังไงพี่เอ็ม ฝนตกแบบนี้ไม่ต้องอาบหรอก มาเอารถไถครับ ไปไหนนานแท้ เม็ดชิลีเลยไหม ทางแกะลงไปแล้ว
ลงมาสู่ยาเลยตามสูตร
หืม หมากัดเด้อ ระวังหมาไหลเด้อ
ลง ลงคือกันเลย
ลงทำไม
หาไปดูลูกพี่ครับ
เอาไปดูดิทำไมลูกพี่โดนหมากัด หิวไปในป่าแล้วบ่
ตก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 ลงข้าว
เอาอะไรไหม กทมสวัสดีพี่วุฒิคำประเสริฐ โอ้ วิ่งไหม ไปไหนกันครับ เอารถไถกับชายใหญ่นี่ไหม ตกแบบนี้จะได้เกี่ยวอีกต้นไหน โอ้ยก็นู่นแล้วพี่พายุออกหมดแล้ว พายุออกแล้วจะได้เกี่ยวไหม เอ้ย หาวหาวหาว กำลังไปไหนครับมาเอารถไถครับผม หาวตามเคย หาวตามเลยผม อืม ใช่สองร้อยชายใหญ่ว่าจะไปเอาวันเสาร์ครับ ก้มหนวดลงอีกวะสิ อ๋อหนวดเข้ายืนบ่ ต้องเอาหนวดลงอีกบ่ <coughs> ใช่ครับ <laughs> เอ๊ะทำไมมันนานจังเลยวะ ไปช้าๆจะได้งานทั้งวัน เอ๊ะพากันไปจังไหนขึ้นหน้าเถอะวะ อืม เกี่ยวได้แต่ก็ยืน เสียเบียร์ดัซิ่งระยองสวัสดีครับ ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ชายใหญ่ด้วย พรุ่งนี้เจอกันเด้อด้วย การเป็นโรคซึมเศร้า เพราะโดนบลูลี่ เพราะโดนบลูลี่บ่อย เลยเก็บมาคิดเลยเป็นคน เลยเป็นค่ะ เป็นได้สองปีแล้วค่ะ นั่นแหละ อืม เฮ้ยการกะล่อน